ร้านปังแฟนมสด สาขานี้ติดกับโรงพยาบาลปทุมธานีนะฮะ แล้วมีเมนูอะไรเด็ดมั่งคุณ
เมนูที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นปังนึ่งสังขยา แล้วก็มีปังนึ่งชาไทยด้วยค่ะ
ปังนึ่งสังขยาปังนึ่งชาไทยนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะฮะมีเครื่องดื่มไหม
เครื่องดื่มแนะนำก็จะเป็นพวกสตรอเบอรี่ปั่นหรือว่าแบบพวกมัทฉะ ต่างๆ ก็จะมีชาไทยชาเขียวนะคะลูกค้าก็จะมีนมสดก็จะมีนมสดร้อนนมสดเย็นค่ะ มีทั้งร้อนทั้งเย็นทั้งปั่นเลยค่ะร้านนี้
โอเค
ปังปิ้งก็จะมีนะคะ ปังปิ้งก็จะเป็นปังปิ้งในนมน้ำตาลในนมช็อกในนมโอวัลตินหรือว่ามันก็มีอยู่หลายๆหน้านะคะ เช่นนี่เลยค่ะ
โอ้โหขายเก่งวะ นี่นะฮะเพียบเลยนะก็ฝากเพื่อนๆมาอุดหนุนร้าน ของมายด์ซ่าได้นะนี่อยู่นี่
ฝากอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ